นี้ยินดีต้อนรับ อ่าสู่ทุ่งนาทองวันนี้ วันนี้มีออเดอร์มะขามเทศ เยอะแยะเลยก็เลยต้องมาเขาเรียกลงแขกเนาะ
ลงแขกวันนี้ได้ลงแขก
เอ้อเจ้า
เจ้าของสวนไปไม่ไหวแล้ว
เจ้าของสวนนั่งใช่ไหม
เจ้าของสวนเหนื่อยเก็บตั้งแต่ตีห้าครึ่งน่ะ
โอ้ยไม่ไหวต้องหาคนช่วยเดี๋ยวเนาะ
ตั้งแต่ฟ้าสางแล้วเก็บกัน เพราะว่ามันแก่เยอะ
พอดีพอดีว่ามันมันเป็นช่วงไอ้นี่ดาเนาะ
มันกำลังเทครัวด้วย
เทครัวด้วยแล้วก็เป็นช่วงอ่ามะขามเทศเพชรนนทไทยวันที่วันที่สามเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้มันสามอะอีกสองวันไหมอีกวัน
อืม เขาเขาเขาแค่ห้าวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างงาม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 เนี่ย อืมอย่างงามเลยกิโลละเท่าไหร่คะ
เอาไม่ได้ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณแปดสิบบาทถึงร้อยหนึ่ง
อ่าแบบสิบเอ่อเราแยกเราคัดได้ใช่ไหมคะ
คัดไซส์ค่ะ คัดไซส์ใหญ่แปดสิบบาท
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอไปดูเขาลงแขกก่อน
จ้ะ
เออเอาอันนี้อะไร ได้มาแล้ว
ครับ
เออไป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 วันนี้งานเร่งด่วน อันนี้สภาพของ อันนี้สภาพโดยทั่วไปของทุ่งนาทองนะคะไม่รู้ว่ากี่ไร่ทั้งหมดนี่ยี่สิบกว่าไร่ แต่ว่าก็ปลูกมะขามเทศบางส่วน บางส่วนก็ปลูกอย่างอื่น เข้าไปด้วย เอาดูบรรยากาศ ครับ เขาก็จะมีร่องน้ำเนาะร่องน้ำใหญ่ๆ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นดิน เอ่อ ดินเค็มค่ะ ดินเค็ม ว่าอ่าทุ่งนาทองมีพื้นที่เท่าไหร่
มีพื้นที่ทั้งหมด22 ไร่ครับ
โอ้ยี่สิบสองไร่
22 ไร่ครับ ผมแต่ยังปลูกมะขามเทศอยู่ในประมาณ 12 ไร่
โอ้สิบสองไร่เนาะโอ้
ครับก็ประมาณ 200 ต้นครับ
สองร้อยต้น โอเคค่ะสองร้อยต้นเดี๋ยว เดี๋ยวให้เจ้าของเขาวิ่งก่อนตอนนี้ธุรกิจรุ่งเรือง <laughs> นาย
ปลาเขียวลง YouTube เพื่อ
ก็เนี่ย ไหนนี่
นี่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 
อันนี้วันนี้ลงแขกเนี่ย
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยนี่นะบรรยากาศเนี่ยอยากได้เทนี่
นี่ไง
อืม
นี่ไง
สดๆจากต้นค่ะ
สดจากต้นเลย
ไม่ใช่สดจริงต้องต้องขึ้นไปขกินบนต้นเลยเด้อืมดดจริง ๆ นี่นี่นี่วันนี้ลงแขกกันนะจะแขกมาจากไหนเบิ้งนี่แต่แขกดอยนี่พวกแก ฉันนี่แหละตัวจริงแขกดอย แม่อย่างเยอะเลยเนาะ
โอ้ยก็โทษเดี๋ยวจะเก็บให้
เอาเยอะมาก วันนี้เยอะมาก
มันเยอะของเทศก็เยอะ คนก็เยอะ
คนก็เยอะนี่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 อันนี้เราฉันสะออนอันนี้แท้
เออ เอาเลยหมูอันไหนใหญ่ๆถ่ายไปเลย
อ่า
จอก
นั่นดิ
ไหนแกไม่ไปคัด
ไม่เออเราจะมาลงแขกวงเล็บไม่ใช่
นี่อันนี้มึงนู่นอันบนได้แล้วนู่น
มาถ่ายคลิป <laughs> มันมียี่สิบสองไร่ว่างานเจ้าของเขาบอก ทั้งหมดมียี่สิบสองไร่แต่ว่าปลูกมะขามเทศจริงๆนะสิบสองไร่ อืม อ่านี่นี่นี่
ตอนนี้ตอนนี้ทูพี่เจกำลังดังนะ
นี่ แม้แต่กระทั่งคนน้อยก็มาช่วยเขาเก็บนี่ลูก เอาจ้าเอ <laughs> คนน้อยก็กิน เอ้ยสองคนน้อยสองคนน้อยสองคนนั้นมาแล้ว มาช่วยเขา หรือนายดูเขาอ๋อเขาคว้างเบสโอเค